สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้คุณอยู่ใน ID หลักนะครับ วันนี้จะพานาเดโกะนะครับ ไป battle กันนะครับ1ต่อ1นะครับ วันนี้พานาเดโกะธาตุไม้นะครับ นี่ครับ PVP จบเพชร1นะครับสำหรับ ID หลักของผม ปั่นตัวมาก็เยอะครับ แต่ก็ยังจบเพชร1เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเล่นต่อไปนะครับ ก็ยังขาดตัวชนเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ID หลัก คู่ต่อสู้วันนี้ก็เป็นโจคอนดอร์นะครับ โจก็จะเกียร์ดีกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเกียร์7ดาวนะครับโจ มาดูกันนะครับว่าโจกับนาเดโกะใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่นาเดโกะนี่ก็จะได้เปรียบในเรื่องความสามารถนะครับ ก็คือเพิ่ม cooldown Ranger นะครับ ให้แก่ศัตรูนะครับ กด auto คูณ2ไปเลยครับ โอ้โห ดูจากความถึกแล้ว นาเดโกะถึกกว่านะครับ โจนี่จะตายง่ายกว่านะครับโจนี่เป็นสายว่องไวนะครับ ส่วนนาเดโกะเป็นสายไหวพริบนะครับ นาเดโกะนี่1ต่อ1นี่โหดมากนะครับ เพราะว่ามี skill สะท้อน damage นะครับ ถ้าศัตรูตี damage เข้ามาก็โดนสะท้อนหงายท้องอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> ดูครับ โอ้โห โจสู้ไม่ได้เลยครับหรืออาจจะเป็นเพราะบอทไม่โหดหรือเปล่านะครับ แต่ดูด้วยสายตาแล้วโจสู้ไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับกระเด็นกระดอนเลยนะครับ นี่ครับสายไหวพริบก็อย่าตีป้อมเบานะครับ ไม่เหมือนสายว่องไวนะครับโอ้โห รอบแรกโจแพ้ครับ แพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบที่2กันดีกว่านะครับ เกียร์ก็เกียร์ดีกว่านาเดโกะแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีเกียร์7ดาว เกียร์ชิ้นแรกก็เกียร์ตีกายเกียร์พลังชีวิตด้วยนะครับ เกียร์คริสต์มาสนะครับ จัดไปอีกรอบครับ นี่ครับนาเดโกะจะเป็นตัว buff หน้าป้อมด้วยนะครับ buff สะท้อน damage นะครับ นี่ครับโจตีเข้ามาก็ กระเด็นกระดอนนะครับดูครับ รอบนี้ผมจะ no item เลยนะครับ ผมจะไม่ใช้ item สู้นะครับ รอบนี้ โหดูครับดูจังหวะโดนแช่ก็ยัง ยืนเกาะกลุ่มได้เยอะอยู่นะครับสำหรับนาเดโกะ โอ้โหโจนี่สู้ไม่ได้จริงๆครับ เดี๋ยวไปลองตีกับอีกตัวดีกว่านะครับ คราวนี้ผมจัด เมลิโอดัสนะครับ นี่ครับในทีมป้องกันนะครับ เมลิโอดัสก็เป็น ตัวเก่งที่สุดของผมนะครับใน ID 2แล้วนะครับ เมลิโอดัสก็มีความสามารถ hyper นะครับสุดปวดเหมือนกันนะครับตายแล้วฟื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าดัสกับ นาเดโกะใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ คือ ID 2ผมก็ใช้ ทั้งดัส ทั้งโจทั้งนาเดโกะนะครับ ใช้3ตัวเลยนะครับสำหรับ ID 2โหดูเหมือนว่า จะสู้ความเกรียนของเมลิโอดัสไม่ได้นะครับ อีกอย่างเกียร์ก็7ดาว2ชิ้นเลยนะครับดัส โอ้โหดู skill ครับ stun รัวๆเลยครับเมลิโอดัส โอ้โห นาเดโกะนี่แทบไม่ได้ออก skill ครับ ดูสิครับ ดัสมันโหดขนาดไหนครับ โอ้โหโดนดันจุป้อมแบบนี้ แพ้ครับรอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบดีกว่านะครับ มาดูรอบสุดท้ายครับวันนี้ จะสู้เมลิโอดัสได้หรือเปล่านะครับนี่ครับผม กดช่วยเต็มที่ครับรอบนี้ เดี๋ยวขอพัดเมลิโอดัสไปก่อนนะครับ ใช่มาใช่กลับครับ โอ้โหแต่ดัตก็ skill แม่นมากนะครับดูครับ stun นาเดโกะผมทุกตัวเลยครับดูครับ โอ้โห ถือว่าโหดมากครับเมลิโอดัส คือคลิปต่อไปผม ว่าจะเอา นาเดโกะปะทะชิโนบุนะครับไม่รู้ว่ามีคนอยากดูหรือเปล่านะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ชิโนบุผมอยู่ใน ID 3นะครับ น่าจะเอามาปะทะกับ นาเดโกะ ID หลักนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็อาจจะเอามาปะทะกับ เมลิโอดัสบ้างนะครับชิโนบุ เพราะว่ารอบนี้ดูไปแล้ว เมลิโอดัสน่าจะเป็นฝ่ายชนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ